ลูกชายเนรคุณ ยังไม่ดึกมากนักเมื่อดิฉันกลับจากธุระนอกบ้านในวันนั้นสิ่งแรกที่ดิฉันอยากจะทำอย่างยิ่งก็คือได้นั่งหรือนอนพักเฉยๆนิ่งๆสักครู่หนึ่ง ดิฉันไม่รู้สึกกระหายไม่รู้สึกอยากพูดจาหรือพบปะทักทายผู้ใด มีเรื่องมากมายที่กำลังอลวนอยู่ในหัวสมองของดิฉันที่ทำให้ดิฉันรู้สึกอยากจะนั่งนิ่งๆเพื่อสงบสติอารมณ์ แล้วดิฉันก็นึกขึ้นมาได้ว่าที่ที่เหมาะสำหรับดิฉันในเวลานี้ก็คือห้องพระนั่นเอง ดิฉันจุดธูปเทียนและกราบท่านแล้วก็ได้แต่นั่งนิ่งๆอยู่เบื้องหน้าพระพักตร์พระพุทธรูปนั่นเอง มองดูพระพักตร์ที่สงบเยือกเย็นของพระองค์แล้วก็ได้แต่ขอให้ช่วยปกป้อง แผ่ความเมตตากรุณาให้แก่มนุษย์ที่ยังเวียนว่ายอยู่ในห้วงความทุกข์เช่นดิฉันด้วยเถิด แน่นอนแล้วในห้วงแห่งความคิดคำนึงของดิฉันเกือบเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยว่า ไม่ว่าเราจะชั่วจะดีหรือจะเป็นอย่างไรก็ตามองค์พระปฏิมาก็เมตตากรุณต่อเราเสมอ พระพักตร์ยิ้มและอ่อนโยนต่อเราเสมอสงบสันติเปี่ยมด้วยเมตตาให้ความอบอุ่นใจ อย่างหาใดมาเปรียบปานได้ แต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ไม่อาจฉุดรั้งปกป้องมนุษย์ไว้ให้พ้นไปเสียจากบ่วงกรรมกรรมคืออะไรหนอ มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่ก็น่ากลัวยิ่งนักดูมันวิ่งจีตามติดๆเราอยู่ทุกที่ทุกเวลานาทีมันจับจ้องมองดูการกระทำของเราอย่างละเอียดถี่ถ้วน มันทรงอำนาจและมีอิทธิพลเหนือทุกสิ่งทุกอย่างน่าฉงนนักว่ากรรมมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร จึงได้ยิ่งใหญ่ทรงพลังถึงเพียงนี้ แล้วในห้วงแห่งความคิดคำนึงของดิฉันก็ได้คำตอบว่า ดูที่การกระทำของเราเองสิแล้วก็จะเห็นรูปร่างหน้าตาของมันว่ามันสะสวยงดงามหรือโหดร้ายอัปลักษณ์เพียงไร หัวสมองของดิฉันดูจะฟุ้งซ่านมากเกินไปเสียแล้วคนที่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษเชื่อกรรมเชื่อเวรอยู่บ้าง ก็อาจจะพออภัยให้ดิฉันได้แต่ก็อาจจะมีท่านผู้ฟังบางคนที่กำลังนั่งหัวเราะเยาะดิฉันอยู่ว่า ดิฉันนี้ชักจะเพ้อเจ้อคิดอะไรไม่เห็นเป็นเรื่องเป็นราว ก็โถจะไม่ให้ดิฉันคิดเรื่องกรรมเรื่องเวรได้อย่างไร ในเมื่อวันนี้นี่เองที่ดิฉันได้ไปพบไปเห็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่สะกิดใจจนต้องมาหยุดคิดทบทวนอยู่ในเวลานี้ คุณผู้ฟังก็เถอะฟังเรื่องของดิฉันจบแล้วก็อาจจะต้องนั่งคิดคำนึงอย่างดิฉันเวลานี้ก็เป็นได้ไม่เชื่อก็ลองติดตามเรื่องราวของดิฉันดู เป็นปกติธรรมดาของดิฉันที่มักจะหาเวลาว่างไปเยี่ยมพี่อบเสมอแกมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของดิฉันแกอ่อนกว่ากันก็หลายปีอยู่ บ้านของแกอยู่ชานเมือง แม้ความเจริญจะพยายามรุกไล่เข้าไปอยู่เรื่อยๆแต่ความอึกทึกพลุกพล่านก็ยังไม่ถึงกับรบกวนความสงบในบริเวณนั้นเสียทีเดียว ดีเสียอีกตรงที่ว่าเมื่อความเจริญเยี่ยมกลายมาถึงก็ทำให้ที่ดินของแกดูมีราคาเป็นทองขึ้นมาทันตาเห็นทีเดียวแต่คนอย่างพี่อบไม่ค่อยจะเหลิงหลงไหลไปกับโลกธรรมใดๆสักเท่าไหร่ ดิฉันไปเยี่ยมพี่อบครั้งใดก็เห็นแกอยู่อย่างสมถะสันโดษใช้ชีวิตเรียบๆง่ายๆแต่ดูมีความสุขดีเสียยิ่งกว่าอัครมหาเศรษฐีหรือเจ้าแม่พันล้านบางคนเสียอีก ดิฉันชอบไปเยี่ยมพี่อบบ่อยๆตรงที่ว่าแกเป็นคนที่น่าเคารพนับถือเมื่อไปสนทนาปราศัยด้วยครั้งใด ก็มักจะได้ข้อคิดเตือนใจดีๆมีคติแง่คิดทางโลกทางธรรมให้เราได้คิดพิจารณา หลายครั้งที่คำพูดของแกสามารถให้สติดับทุกข์ดับร้อนในใจของดิฉันได้ สมแล้วกับพระพุทธโอวาทที่ว่าการคบหาสมาคมกับบัณฑิตเป็นทางความเจริญ วันนี้ก็เช่นกันดิฉันไปถึงและก็นั่งคุยกันยังไม่ทันร้อน ก็มีเด็กรุ่นหนุ่มสองคนค่านี้อายุสัก สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีเห็นจะได้เข้ามาหาแกและถามว่า บ้านนายผัดอยู่หลังไหนพอจะทราบไหม ดิฉันสังเกตดูด้วยความแปลกใจที่เห็นเด็กหนุ่มทั้งสองคนช่วยกันประคองชายวัยกลางคนคนหนึ่งมาอย่างทุลักทุเล และพี่อบเองก็คงแปลกใจเช่นเดียวกันกับดิฉัน พี่อบเพ่งพินิจชายวัยกลางคนคนนั้นอยู่ครู่ใหญ่ก็อุทานออกมาว่า นายผู้นี่นาเอ๊ะใช่นายผู้หรือเปล่าจ๊ะ เด็กหนุ่มสองคนนี้รับรองว่าใช่ ดิฉันสังเกตเห็นชายที่ชื่อนายผู้นั้นดูอ่อนเพลียเต็มทีร่างกายซูบซีดผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกดูน่าเวทนายิ่งนักเสื้อผ้าเก่าๆดูสกปรกซอมซ่อ และทั้งๆที่อากาศร้อนอย่างนั้นแต่นายผู้ก็ผ้ามาพันคอทบๆเสียหลายรอบจนหนาเตอะ พี่อบดูมีความรู้สึกไม่ต่างไปจากดิฉันหันมาบอกให้ดิฉันนั่งอ่านหนังสือไปพลางๆก่อนตัวแกเองจะเดินไปส่งนายผู้ที่บ้านนายผัดซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนัก ดิฉันนั่งคอยพี่อบอยู่นานและเมื่อพี่อบกลับมาดิฉันก็ไม่รู้ว่าเหตุที่นายผู้ใช้ผ้าพันคอทบเสียหลายรอบ ก็เพื่อที่จะซับน้ำเหลืองที่ไหลเยิ้มอยู่บริเวณคอของแก พี่อบเล่าว่านายผู้พูดไม่ได้เสียแล้วได้แต่ไอหอบจะกินจะดื่มอะไรก็ตีบตันจึงผอมเหลือแต่ซี่โครงอย่างนั้นน่าสงสารเวทนานัก พี่อบบอกว่าเด็กเล่าว่าแกรักษาจนหมดเนื้อหมดตัวลูกเมียเขาหนีหายไปหมดแกรู้ดีว่าชีวิตคงอยู่ได้อีกไม่นานจึงขอให้เด็กช่วยพาแกมาส่งบ้านมาหาพ่อมาขอขมาลาโทษพ่อที่แกเคยล่วงเกินไว้ขอให้พ่อยกโทษให้ ดิฉันซักพี่อบว่าแกทำสิ่งใดล่วงเกินพ่อของแกหรือ พี่อบนิ่งไปครู่ใหญ่ก่อนจะเล่าว่า แกเห็นนายผู้มาตั้งแต่นายผู้ยังเล็กๆนายผู้เป็นลูกหัวแก้วหัวแหวนคนเดียวของพ่อแม่นายผู้ตายเสียตั้งแต่นายผู้ยังเล็กๆพ่อจึงทั้งรักทั้งสงสารตามใจเอาใจสารพัดและการตามใจเอาใจนี้เองทำให้นายผู้เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองโมโหร้ายเวลาไม่ได้อย่างใจก็เป็นได้เรื่องเสมอๆเมื่อนายผู้โตเป็นหนุ่มก็ไปได้เด็กสาวต่างบ้านต่างถิ่นเป็นภรรยาพามาอยู่ด้วยกัน นายผัดผู้เป็นพ่อจะชอบใจในลูกสะใภ้หรือไม่มิอาจทราบได้ แล้วเหตุการณ์ที่เป็นต้นเหตุให้นายผู้ก่อบาปกรรมต่อพ่อของตน อย่างสาหัสสากรรจ์ก็เกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่งนายผัดไปทำมิท่าไหนเข้าไม่ทราบล้มฟาดลงจนเจ็บกลายเป็นอัมพาต ใหม่ๆนายผู้และภรรยาก็ดูแลพ่อดีอยู่หรอกแต่พอนานวันเข้าก็เริ่มแสดงความเบื่อหน่ายรังเกียจเดียดฉันยิ่งนานวันเข้าก็ยิ่งแสดงกิริยาหยาบกระด้างเข้าทุกทีหนักๆก็ถึงกับใช้วาจาเชือดเฉือนกระแทกแดกดันพ่อของตนเอง ที่ร้ายที่สุดที่พี่อบบอกว่ามันเป็นบาปหนักของนายผู้ก็คือการปล่อยให้พ่ออดข้าวอดน้ำเป็นวันๆตนเองและภรรยาไม่รู้ออกไปตลอนเที่ยวอยู่ที่ไหน และวิธีสุดท้ายที่นายผู้เอามาใช้เพื่อให้พ่อรู้ว่าแกเบื่อระอาพ่อเต็มทนแล้ว ก็คือการพาภรรยาอพยพแยกครอบครัวไปอยู่เสียที่อื่น พ่อจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็หมดความอดทนที่จะสนใจเสียแล้ว โชคดีอยู่บ้างที่นายผัดยังเหลือญาติมิตรที่มีเมตตาธรรมรู้ข่าวมาอยู่คอยปรนนิบัติช่วยเหลือไม่เช่นนั้นก็ไม่ทราบว่านายผัดจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอย่างไร ตั้งแต่นั้นมาพี่อบก็ไม่ได้ข่าวคราวของนายผู้อีกเลยแต่แล้วจู่ๆวันนี้เองนายผู้ก็กลับมาในสภาพที่แทบจะไม่มีใครจำเขาได้ ชั่วเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นเองกรรมเวรก็ติดตามถึงตัว ราวกับมันจ้องรอคอยจังหวะอยู่แล้ว ดิฉันรับฟังเรื่องราวจบลงก็นึกถึงชายร่างซูบผอมซีดจนดูตัวเล็กคล้ายเด็กท่าทางอ่อนระหอยโรยแรงและเต็มไปด้วยความทุกข์ที่ชื่อนายผู้คนนั้น มันเป็นเรื่องราวของกรรมตามสนองที่ดิฉันเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาโดยที่ไม่ต้องไปฟังจากคำบอกเล่าของใคร มันจึงเป็นภาพที่ชัดเจนและคงจะแจ่มชัดอยู่ในความทรงจำของดิฉันไปอีกนานแสนนาน ก่อนที่ดิฉันจะลาพี่อบกลับในวันนั้นพี่อบพูดไว้ให้น่าคิดทีเดียวว่า กรรมเวรนี่หนาใหญ่นิ่มเรามองไม่เห็นมันก็จริงหรอกแต่มันเห็นเราและก็เพราะมองไม่เห็นมันนี่เอง จึงได้พากันประมาทถ้าจะเปรียบเป็นคนก็เหมือนคนหนึ่งอยู่มุมมืดอีกคนหนึ่งอยู่มุมสว่างเขาเห็นเราแต่เราไม่เห็นเขา ใครจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำเล่า น้ำตาเทียนหยดสุดท้ายหยดแห้งคาอยู่กับขอบเชิงเทียนกลิ่นธูปยังหอมกรุ่นกำจายอยู่ทั่วไป ดิฉันก้มลงกราบพระสามครั้งตั้งใจว่าก่อนนอนคืนนี้หลังจากสวดมนต์ไหว้พระแล้วจะสำรวมจิตสมาทานพระกรรมฐานนั่งสมาธิภาวนา เพื่อสงบจิตใจที่ฟุ้งซ่านวุ่นวายอยู่ด้วยความคิดนานาจะเหนื่อยล้า ให้มันเข้าที่เข้าทางและปลอดโปร่งขึ้นบ้าง